ออกไปเดินเล่นตอนกลางคืน พี่สาวที่เดินตามหลังจ้องมองรองเท้าของฉันตลอดเวลา ถามฉันว่าซื้อรองเท้าที่ไหนถึงดูทันสมัยและสง่างามขนาดนี้ รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าหนังวัวรุ่นใหม่ที่เปิดตัวในอิตาลีช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีนี้ พื้นนุ่มด้านนุ่มทำด้วยมือจากหนังวัวแท้ สวมใส่สบายสไตล์อังกฤษหรูหราและทันสมัย เพิ่มความสูง 5 เซนติเมตรทำให้ขาดูยาวขึ้น เดินแล้วไม่เมื่อยเท้า สบายระบายอากาศดีไม่บีบรัดไม่มีกลิ่นเท้า จับคู่กับกางเกงหรือกระโปรงก็ดูดีมาก มันถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์โดยช่างฝีมือชาวอิตาลีเป็นเวลาหลายศตวรรษ รองรับอุ้งเท้าสำหรับเท้าแบนและนิ้วโป้งเท้าเก นอกจากนี้ยังได้รับการแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูก หนังวัว 100%นุ่มสบาย ระบายอากาศกันน้ำและทนทานพับซ้ำไม่เสียรูป ฝีมือประณีตรูปลักษณ์สง่างาม โรงงานขายตรงเพียง 200 คู่ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ วางจำหน่าย 1 เดือนขายได้ 130,000 คู่ ช่วงขายรุ่นที่ 2 ใช้เวลาเพียงครึ่งวัน หากไม่พอใจสามารถคืนสินค้าได้โดยไม่มีเหตุผลถ้าชอบก็รีบคลิกสั่งซื้อเลย